สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกๆท่านนะคะ ที่ติดตามทางช่อง YouTube นภาพรทอมือไหมสุรินทร์ค่ะ วันนี้อ้วนมีงานมานำเสนอนะคะ พี่ๆค่ะเป็นงานสามตะกอผ้าไหมแท้ทอมือ 100% สามตะกอคัดเกรด A เกรดพรีเมียมงานทอมือค่ะ อ้วนไม่งานเสนอเป็นงานลายน้ำไหลนะคะ พี่ๆค่ะคลิปนี้เป็นลายน้ำไหลค่ะ เรามาชมเป็นผืนแรกกันเลยนะคะ พี่ๆค่ะผืนนี้นะคะ จะเป็นออกโทนสีเขียวสีฟ้าและมีสีชมพูค่ะพี่ๆค่ะเขาจะเรียกว่าลายน้ำไหลลายหนึ่งเดียวหนึ่งลายหนึ่งผืนค่ะพี่ๆค่ะหรือว่าลายรวมดาวนะคะ ขนาดผ้า1คูณ2เมตรค่ะพี่ๆค่ะอบน้ำยาเคลือบเงาให้พี่ๆเรียบร้อยค่ะ พี่ๆรับไปสามารถนุ่งสดได้ไปตัดสำเร็จได้ ไปตัดกระโปรง ตัดกางเกงสวยงามมากค่ะพี่ๆค่ะบอกเลย ลายน้ำไหลสวยงามมากค่ะพี่ๆค่ะ สำหรับพี่ๆท่านใดชื่นชอบผืนนี้กด 1 แจ้งรับให้อ้วนได้ค่ะ ในราคา 1,950 บาทจัดส่งฟรีค่ะ ค่ะพี่ๆค่ะผืนนี้เป็นผืนที่ 2 ค่ะ ลายรวมดาวลายน้ำไหลนะคะ พี่ๆค่ะคัดเกรด A เกรดพรีเมียมงานสาบตะกอทอมือค่ะพี่ๆค่ะเขาจะมีทอคั่นด้วยนะคะ พี่ๆค่ะคั่นด้วยสีเขียวอ่อนๆสวยงามมาก ลายเยอะมากเลยค่ะ ในท้องผ้าผืนนี้ลายเยอะมากบอกเลยมีแต่ลายมงคลค่ะพี่ๆค่ะ ขนาดผ้า1คูณ2เมตรนะคะอบน้ำยาเคลือบเงาให้พี่ๆเรียบร้อยค่ะสำหรับพี่ๆท่านใดชื่นชอบผืนนี้นะคะ กด 2 แจ้งรับให้อ้วนได้ค่ะ ในราคา 1,950 บาทจัดส่งฟรีค่ะ ค่ะพี่ๆค่ะเรามาต่อเป็นผืนที่ 3 ค่ะผืนนี้จะออกเป็นโทนสีแดงเม็ดมะขามค่ะ แล้วก็ทอคั่นด้วยสีเหลืองนะคะ พี่ๆค่ะสวยงามมาก มีเยอะมากเลยค่ะพี่ๆค่ะลายนี้มีลายกระแสปีค่ะ ลายมังกรคาบแก้วค่ะ ลายโคมค่ะพี่ๆค่ะเขาจะเรียกลายรวมดาวเลยนะคะ พี่ๆค่ะ3ตะกอคัดเกรด A เกรดพรีเมียมค่ะพี่ๆค่ะผ้าหนาทอแน่นค่ะ ขนาดผ้า1คูณ2เมตรนะคะอมน้ำยาเคลือบเงาให้พี่ๆเรียบร้อยค่ะ ผ้าหนาทอแน่นค่ะพี่ๆค่ะบอกเลยสำหรับพี่ๆท่านใดชื่นชอบผืนที่ 3 นะคะ กด 3 แจ้งรับให้อ้วนได้ค่ะ ในราคา 1,950 บาทจัดส่งฟรีค่ะ ค่ะพี่ๆค่ะเรามาต่อเป็นผืนที่ 4 ค่ะ ผืนนี้จะเป็นสีฟ้าสีน้ำเงิน สีดำทองขาวดำค่ะพี่ๆค่ะมีลายผืนมีจะทอแซมเป็นสีขาวนะคะพี่ค่ะตัวนี้จะมีลายโคมค่ะพี่ๆลายโคมลาย S นะคะลายโคมลาย S ลายเชิงค่ะลายดอกมะเขือค่ะพี่ๆขาสวยงามมาก อันนี้ลายพุ่งเข้าบินค่ะพี่ๆขาพุ่งเข้าบิน นี่ลายเต่างับค่ะลายดอกมะเขือค่ะพี่ๆขาตัวนี้เป็นลายโคมค่ะลายโคมค่ะสวยงามมากเต่างับค่ะพี่ๆขาเต่างับแบบโบราณนะคะ สวยงามมากรวมดาวในหนึ่งผืนค่ะพี่ๆขาสำหรับพี่ๆท่านใดชื่นชอบผืนนี้นะคะ พี่ๆขา กด 4 กด4แจ้งรับให้อ้วนได้ค่ะในราคา 1,950 บาทจัดส่งฟรีค่ะ ค่ะพี่ๆค่ะเรามาต่อผืนที่5ค่ะพี่ๆค่ะผืนนี้จะออกเป็นสีน้ำเงินเขียวนะคะพี่ๆค่ะผืนนี้เขาจะมีเป็นลายนาคีค่ะพี่ๆค่ะ ลายนาคีค่ะลายเครือช่อชบาค่ะลายโคมค่ะลายเอสค่ะ ลายพุตานดอกหรือว่าเรียกดอกพุตานหรือก็เรียกลายนาคีนะคะพี่ๆค่ะโดยรวมเขาจะเป็นสีน้ำเงินเขียวค่ะพี่ๆค่ะสวยงามมากอ๋อแล้วก็มีลายเป็นลายพุ่งเข้าบินด้วยนะคะพี่ๆค่ะผืนนี้เรียกลายพุ่งเข้าบินนะคะสวยงามมากจะออกเป็นโทนน้ำเงินเขียวค่ะขนาดผ้า1 คูณ 2 เมตรอบน้ำยาเคลือบเงาให้พี่ๆเรียบร้อยค่ะสำหรับพี่ๆท่านใดชื่นชอบผืนที่5นะคะกด5แจ้งรับให้อ้วนได้ค่ะในราคา 1,950 บาทจัดส่งฟรีค่ะ ค่ะพี่ๆขามาถึงเป็นผืนสุดท้ายของคลิปนี้นะคะผืนที่6ค่ะผืนนี้สีสันสวยงามมากมีสีเขียวสีชมพูสีฟ้าสีแดงสีส้มค่ะพี่ๆค่ะเป็นงานสไลด์เชิงมีสีม่วงด้วยค่ะพี่ๆค่ะนี่ค่ะสวยงามมากเป็นเชิงล่างนะคะพี่ๆค่ะนี่ค่ะสวยงามมากตั้งผืนขนาดผ้า1 คูณ 2 เมตรอบน้ำยาเคลือบเงาให้พี่ๆเรียบร้อยค่ะ สวยหนาทอนแน่นค่ะพี่ๆค่ะตัดกระโปรงตัดกางเกงนุ่งสำเร็จ ตัดสำเร็จหรือนุ่งสดได้ค่ะสำหรับพี่ๆท่านใดชื่นชอบผืนนี้ผืนที่6กด6แจ้งรับให้อ้วนได้ค่ะในราคา 1,950 บาทจัดส่งฟรีค่ะหรือสำหรับพี่ๆท่านใดสนใจนะคะเดี๋ยวอ้วนจะทิ้งเบอร์ไว้ท้ายคลิปนะคะพี่ๆค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ